สวัสดีพี่น้องครับตอมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel เมื่อนี้ผมสีมาสอนพี่น้องที่พิณเพลงชีวิตเมียเช่าเป็นเพลงดังใน ติ๊กตอก นะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel นะครับเมื่อนี้กลับมาพบพอพี่น้องนะครับหยิบยกผลงานเพลงดังใน ติ๊กตอก นะครับ มีชื่อว่าเพลงชีวิตเมียเช่านะครับผมเก่าๆของคุณพราวภัทรวดีนะครับ ก่อนที่จะเล่นกันอย่าลืมกดไลค์กดถึกใจให้เด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการคลิปต่อไปครับมื้อนี้ตั้งสายเป็น C minor นะครับผมสายหนึ่งเป็นเสียงซอน สายสองเป็นเสียงโด สายสามเป็นเสียงซอนนะครับซอนโดซอนหรือว่า G C G นะครับพี่น้อง พิณที่เอามาสอนในมือนี้เป็นพิณไฟฟ้า ไม่ประดูครับพี่น้องครับสอง contact single single coil หนึ่ง humbucker มี selector แยกเสียง นะครับสามเสียงหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับมีเหล็กขันข้อให้หัวหน้าแกะมือนะครับ นี่เลยนะครับ ราคาบ่แพงครับ สี่พันห้าร้อย บาท สนใจกระทักเข้ามาได้นะครับ วรรคที่หนึ่ง เสียงคนลือ ทุกแรงเศร้า ว่าน้องเป็นเมียเช่าให้ทหารฝรั่ง นะครับโดเรมีเลซอน เรมีเลดน โดตัวนี้นะครับโด เรมีเลซอน ซอน นะครับเป็นซอนสายหนึ่ง เรมีเลดน นะครับเรมีเลดน ลาโดเรมีเลดน ลาโด เรมี ลาปล่อยสายโด เรมีเลดน ลาโด เรมีเอาใหม่นะครับ ลาโดเรมีเลดน ลาโด เรมี มีสายหนึ่งนะครับ วรรคต่อไป ซอนลาโดเล เลโดซอนโดเล ซอนเป็นซอนสายสามสายบน ซอนลาโดเล เลโดซอน โดเล ต่อไปนะครับซอนลาทีลาซอนทีลาเล มีซอนลา ซอนตัวนี้นะครับสายสามซอนลาปล่อยสายสายสองที ลาซอน ทีลาเล ที ลาเล เลคือกดเสียงทีก่อน มีซอนลา มีสายสามซอนลา อ่านี่คือท่อนฮุกนะครับต่อไปท่อน อ่า ต่อไปท่อนที่สามนะครับ มีซอนลาโดเล มีมีซอนลา มี สายบนสายสามซอนสายสามลาสายสองโดเล สายสองมี มีสายหนึ่งมีซอนลา ใหม่นะครับมี ซอนลา โดเล มีมีซอนลา ต่อไปนะครับโด เลมีซอนลาโดลาโดเล มี โดเลมี มีสายบนสายสามซอนลาลาสายสอง โดลาโดเล มี โด ลาโด เล มี ต่อไปนะครับเรมีมีโดน โดลาโดเรมีโดเล เลสายสอง มีสายหนึ่งมีโดน โดลาโดเรมีโดเร จบด้วยเรสายสองต่อไปนะครับซอนลาทีลาเล ทีลาทีเลมีซอนลา ซอนสายบนลาทีลาเล ทีลาทีเลมีซอนลา ทีสายสองลาปล่อยสายที เล มีซอน ลา อ่าจบไปแล้วครับพี่น้องครับอ่าพี่น้อง เล่นบ่ทันก็กดหยุดแล้วก็รีเบิ่งใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฝึกได้แล้วพี่น้องพยายามเข้าจังหวะเบิ่งหรือว่ากดไปเบิ่งในช่องต้อมโปงลางก็ได้ครับพี่น้องครับ ก่อนจากกันนะครับ พี่น้องภายในมีพิณอยากได้พิณไปฝึกไปหัด อยากได้พิณโปร่งโปร่งไฟฟ้า พิณไฟฟ้า อยากได้แคนอยากได้ซอกะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าสนใจอยากเรียนเพลงหยังอยากเรียนเพลงหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมว่างผมจะเฮ็ดให้นะครับ อาจจะซ่าแน่แต่ว่าก็อยากก็สิเฮ็ดให้ให้ให้ได้ทุกคนนะครับ ก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน จกทงได้พอใจเงินโชคดี สวัสดีครับ